刚才我们没有看清楚。
ไอ้เรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นเพราะตัวเหี้ยตัวเดียวอะเดาซิว่าใครจะดูเหี้ยกว่า
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฟิล์มวอชนะครับช่องคอนเทนต์หนังที่เหมือนใครและก็ไม่มีใครเหมือน ในวันนี้เราก็จะมาแกะตัวอย่างเต็มของ The Lake บึงกาฬซึ่งในตัวอย่างนี้มีอะไรน่าสนใจมากมายเลยครับ และคำถามที่คอหนังหลายๆคนเนี่ยต่างสงสัยมากที่สุดเลยก็คือ อสูรกายตัวนี้มันคือตัวอะไรกันแน่ ซึ่งคำถามนี้แหละครับผมก็จะมาวิเคราะห์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนั่นเองครับ คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงแค่การวิเคราะห์จากสิ่งที่เห็นในตัวอย่างหนังเท่านั้น อาจจะมีผิดบ้าง ถูกบ้าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ภาพยนตร์เรื่อง The Lake บึงกาฬนะครับ เป็นผลงานการกำกับของผู้กำกับคุณลีทองคำครับ ที่เมื่อไม่นานมานี้ก็ได้มีผลงานร่วมกับ Netflix กับภาพยนตร์เรื่อง The Maid สาวรับใช้ครับ ซึ่งใครที่ได้ดูภาพยนตร์เรื่องนั้นเนี่ยคงจะได้เห็นฝีไม้ลายมือในการกำกับพี่แกไปแล้วนะครับ พอมาในเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกเลยครับว่าไม่ธรรมดาจริงๆ เพราะ พี่แกมากำกับหนังที่เรียกได้ว่าเป็นคำสาปของหนังไทยก็ว่าได้ครับ เพราะหนังแนวสัตว์ประหลาดหรือ monster เนี่ยเพราะทุนสร้างนะครับที่สูงถึง แปดสิบแปด ล้านบาท กับเวลาในการสร้างยาวนานกว่า ห้า ปีเลยทีเดียว เห็นพูดมาซะยาวเหยียดขนาดนี้ คลิปนี้พี่จะมาวิเคราะห์ตัวอย่างหนังเรื่องนี้หรือไง ใช่ครับ ในวันนี้ทางเราก็จะมาวิเคราะห์ครับ แต่ไม่ใช่วิเคราะห์ตัวอย่างหนังซะทีเดียวครับ แต่จะมาวิเคราะห์ว่าสัตว์ประหลาดไทจูยักษ์ภายในเรื่องตนนี้ มันเป็นตัวอะไรกันแน่ เอาล่ะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลา intro มา จากในตัวอย่างที่ปล่อยออกมานะครับ เราจะเห็นเลยครับว่าจะมีบางฉากที่เราจะได้เห็นภาพวาดโบราณ ที่ดูไปดูมาครับ ก็จะเป็นภาพของไอ้เจ้าสุรกายตัวนี้แน่นอนครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ก็ยังมีภาพมนุษย์เนี่ยอยู่ในนั้นอีกด้วย มีความเป็นไปได้สูงมากเลยครับว่าไอ้เจ้าสุรกายยักษ์ตนนี้เนี่ยอยู่ร่วมกับโลกมนุษย์มาอย่างยาวนานหลายพันปี มีหนำซ้ำอาจจะมากกว่าพันปีก็เป็นได้ครับ และถ้าไปไกลกว่านั้นนะครับ มันอาจจะไม่ใช่สิ่งมีชีวิตจากในโลกครับ แต่มันอาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกก็ได้นะครับ เพราะส่วนใหญ่หนังแนวนี้เนี่ยเท่าที่มีมาก็จะมีพล็อตอยู่คร่าวๆก็ประมาณนี้แหละครับ แบบสัตว์ประหลาดยุคโบราณ อยู่บนโลกมาอย่างยาวนาน ไปไปมาๆหักมุมซะงั้น ไปสิ่งมีชีวิตจากนอกโลก เพื่อทำอะไรบางอย่างบางสิ่งบางอย่างกับโลกมนุษย์อะไรทำนองนั้นไหนครับ ถ้าทรงเรื่องมาแบบนี้แล้วก็ก็ถือได้ว่าน่าสนใจไม่น้อยเลยเลยครับแต่พล็อตก็อาจจะซ้ำกับหลายๆเรื่องที่เคยดูมาซึ่ง ก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียในเวลาเดียวกันครับเช่นข้อดีที่อาจจะคารวะหนังแนวนี้ที่เคยดูมาและสามารถสร้างความแปลกใหม่สามารถพลิกแพลงเนื้อหาบางประเด็นของหนังเรื่องนี้ให้แตกต่างไม่ซ้ำซากจำเจกับเรื่องอื่นที่ผ่านมา ส่วนข้อเสียก็คือถ้าทำไม่ดีเนี่ยก็อาจจะทำให้หนังเสียหรือหนังแย่ไปเลยนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผมก็จะสนับสนุนวงการหนังไทยให้มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ต่อไปครับขอแค่วงการหนังไทยมีหนังที่มีพล็อตเรื่องแปลกใหม่ครับไม่ซ้ำซากจำเจเหมือนที่ผ่านมาแค่นี้ก็ถือว่าวงการหนังไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกแล้วล่ะครับซึ่งเราก็ต้องมารอดูกันครับว่าหนังไทยเรื่องนี้จะสามารถลบล้างคำสาปหนังไทยแนวนี้หนังไทจูหรือหนังไคจูสัญชาติไทยได้หรือไม่ สิบแปด สิงหาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ ก่อนจะจบคลิปนี้นะครับผมก็ขอถามเพื่อนๆหน่อยแล้วกันนะครับว่าเพื่อนๆชอบหนังไคจูเรื่องไหนมากที่สุดหรือชอบหนังไคจูสัญชาติไทยเรื่องไหนมากที่สุด ก่อนจะจบคลิปนี้นะครับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe พร้อมกดตรงรูปกระดิ่งนะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่จากทางฟิล์มวอชนั่นเองครับสำหรับคลิปนี้กระผมปักฟิล์มวอชก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า See you bye.